สวัสดีครับ สุผู้สุคน พบพ้อกับบ่าวแอ๊ด ยายฝนคือเก่าแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
ไปพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องไปหาหน่อไม้ ขึ้นภูหาหน่อไม้คือเก่าแล้วครับพี่น้อง ไปครับ ไป ไปนำกันครับ <coughs> ทางย่างขึ้นภู นี่ครับพี่น้อง ภูหิน แดดดีเด้อมื้อนี้
เขาจอดรถดี เขาจอดรถ เขาจอดพี้เนาะ
ใช่
รถเขาจอดพี้ก็มื้อไหน
เออ เขาเจ้าขึ้นมาทางพี้แล้ว เอารถซาเล้ง มื้อนี้ก็สิมีคนขึ้นมาอยู่มั้ง ไปครับ
เอามื้อนั้นเด้ ที่เขาขอเขาเจ้าขึ้นเด้ เขาจะมาจอดที่นี่มื้อนั้น
เนาะ โอ้ เขาเจ้ามาเก็บหมากอันนี้
โอ้ บ่น่ะ
หมากน้ำฝน จักแล้ว ไอ้ฝนเราย่างขึ้นภู ไปไหน เซายัง
เริ่มสิเซาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ยายสิจ่อยตอนนี้ล่ะ โอ้
บ่ได้ฮอดป่าหน่อไม้อยู่
เนี่ยผู้
เบิ่งวิวพี่น้อง เลิกเติบอยู่ได้ผานี่
เขาเจ้ามาหาเห็ดเนาะ
เขาเจ้ามาหาเห็ด ย่างลงไปหม่องหั้น ไปพี่น้อง ไปนำยายฝนเฮา ยายฝนเราสิไปหา พาไปหาหน่อไม้ ไปครับ ไปพ้อกันป่าหน่อไม้ครับ แวะเก็บหมากบ้าบนกันครับพี่น้อง ไปกินกับแกงหน่อไม้ หน่วยน้อยก็มี หน่วยใหญ่ก็มี เก็บเอาครับ แต่ว่าบ่าวแอ๊ดก็บ่เคยกินเลยครับพี่น้อง ได้ยินแต่เขาเจ้าว่า เขาเจ้าก็บ่แม่นได้ยินดอก เห็นเขาเจ้ากิน แต่ว่ามันแซ่บๆ ว่าซั่น บ้าบน เคี่ยมัน เคี่ยหมากบ้าบนครับ ก็เลยบ่าวแอ๊ดก็เลยสิลองเบิ่ง ไปหาหน่อไม้กันครับ เดี๋ยวจั่งใดก็สิลงมา จั่งสิลงมาเก็บใหม่ครับ มาฮอดป่าหน่อไม้แล้วครับพี่น้อง เริ่มเก็บกำเอาแล้ว หน่อแรกแหกหมานครับ เด้อ ขอในเด้อ ป่าเจ้าที่ก็ได้ ครับ งามอยู่ครับพี่น้อง ไป พ้ออีกแล้วครับพี่น้อง หน่อประมาณ พอประมาณอยู่ครับพี่น้อง โอ้ หน่อไม้อ่อนดีเด้องวดนี้ มันถืกฝน ฝนตกดีครับพี่น้อง ช่วงนี้ หน่อไม้หน่อมีกะพอได้อยากได้กินครับ เริ่มหลาย คนก็หาหลายกัน เอ้ย ครับ ไป กอนี่ได้สี่หน่อครับ ไปครับพี่น้อง ไปเบิ่งยายฝนเราเอาหน่อไม้ครับ ไหน ครับ ป่าหน่อไม้ เอาฟันเอาโลดนะ ฟันเอาโลดยาวๆ นี่
ถ่ายไง บ่ถ่ายบ่
ถ่ายแล้วนี่ กำลังถ่ายเด้อ กำลังถ่ายวิดีโออยู่นะครับ โอ้ ขึ้นมางวดนี้คือมีแต่หน่อยาวๆ เนาะ
คุณต้องเอานี่ ไปสอบมาตัวเดียว
เออ มา มา หน่อหนึ่งครับ โอ้ย หกหลายตัวนี้ หกหลายเติบอยู่เด้ หก เอาเด้อพี่น้อง ระวังตาเด้อ ระวังตา ไม้ดีดเด้อครับ ครับพี่น้อง นะ เอาครับ อุ๊บ หน่ออวบๆ ครับ งวดนี้ ไปครับ แม่นบ่ หาแต่เห็ดบ่เจ้า โอ้ โทษ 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 โอ้ย หมด หมดหรือหน่อไม้ โอ้ หมด จังไปเห็นยายฝนเราสอบเอา มันมัน มันมัน มื้อนี้ อันนี้ได้มื้อนี้ก็ได้ ขึ้นมา หลายหน่ออยู่ครับพี่น้อง ส้มกันยาวๆครับพี่น้อง ไปเรื่อยๆ ยายฝนเรามานั่งซ่อมหน่อไม้ครับ ยายฝนเรามานั่งซ่อมหน่อไม้
น้ำครับพี่น้อง
เราเมีย
กินน้ำก่อน ย่างหาบ่แอด บ่แอดถิ่ม
ถิ่มแล้วสาเนาะ
มาปอกหน่อไม้นำยายเด้อ มาสอบนำยายเด้อ ไผก็ได้ บ่ทันได้พอได้นี่เด้ พ่อว่าแอดแล้วไปหามาอีกพี่น้อง ไปหาให้ยายสอม จังบ่หนัก สิไม่เฮ็ดไม่ส่งรอบนี้พี่น้อง ไม่ได้กินน้ำหรอ
กินแล้ว
นั่งเบิ่งยายสอบหน่อไม้แล้วพี่น้อง คุณ บ่แอดแล้วจุดยากันยุงให้ยาย สิเมายากันยุงบ่ หาใส่ดีได้อยู่บ่ คือมีคนเดียวนี่ล่ะ อ้าว มันบ่ไล่มันให้ใช่ไหม <laughs> อยู่นี่มันบ่ค่อยมียุงปานใดดอก
เห็ดกระบอกเนาะมัน
บ่เห็นเห็ดอัน เห็ดนั่นไม่เคย เห็ดที่ข้อยเคยกินเห็นไหม เห็ดอันนั้น เห็ดขอนแม่นบ่มีเห็ดเพกเห็ดหยังแม่ มามื้อน่ะเห็ดเพกหลายหลายแต่ยาย
เนาะ ออกเดินทางต่อ ซ่อมหน่อไม้แล้ว ไปลุ้นกันเบิ่งครับ ว่าสิหมานบ่มื้อนี้ ไปกันเลยครับ โอ้ย ขอโทษครับ มันสั่น
มื้อนี้หาหน่อไม้บ่ค่อยม่วนเด้อพี่น้อง
ม่วนอยู่ ก็มีแหน่
บ่คือหมู่น่ะ
ธรรมดา ช่วงนี้คนหาหลายมันก็บ่ค่อยอันปานใดดอก
คนหา เอ้า บ่แอด ข้างหลังข่อยจะเข้าไปเอาบ่แอด
เอาอยู่ ป่าหน่อไม้ครับพี่น้อง ป่าหน่อไม้เทิงภู ก็มีแหน่อยู่ห่างๆเฮิงไป ไปครับพี่น้อง ไปต่อ อ่ะพี่น้อง ตามเอาหน่อไม้ก่อนครับ
เฮ็ดอีหนัง
โอ้หน่อไม้กระแดง หน่อไม้กระแดงตัวนี้
อ๋อเฮ็ด ข่อยดมก่อน
พิสูจน์อีกแล้ว
เฮ็ดดีกว่าเฮ็ดโคกแหม
เห็ดขก
เฮ็ดโคกเฮ็ดสากแหม น้อง
เอาได้อยู่บ่
เฮ็ดโคก
กินได้อยู่บ่
มาให้ผู้เฒ่าเบิ่ง
โอ้ย หนักเลยเว้ยเนาะ
เขาว่าเฮ็ดโคกด้วยเนี่ย
โอ้ย คือแข็งแท้ อึบ อึบ อึบมาสองนอครับพี่น้อง อะไร ให้แน่อยู่หอดจอมพูดแล้วครับพี่น้อง พาใหญ่ฝนเราพักผ่อนกัน
เราแกล้งยายพี่น้องเอ้ย น้ำหนักยายสิจอยลงไปตอนนี้ละบ่แอดสิแกล้งยาย ให้ยายลงไปข้างล่างให้ยายปีนขึ้นมาอยู่สั่นแหม
อันนี้มอง
เพิ่นละอยู่เทิงเฮาละปีนขึ้น
จอมดอยหรือจอมผู้ครับพี่น้อง
โคตรเว้ย
เนี่ย ข้างล่างนี่จังแม่น บ้านนาหวาครับ ซูมเบิ่งเห็นบ่พี่น้อง บ่โฟกัสนี่ครับพี่น้อง
ไก่เพิ่นบอกบ่โฟกัส กล้องไม่โฟกัส
วิวครับพี่น้อง
สั่นแหละ ไปแอดบ่มีเงินซื้อกล้องใหม่
เนาะ เบิ่งยายเราซ่อมหน่อไม้จะข้าว
เมื่อยติล่ะ อันเด้น่ะสองอันก็สับมาติล่ะ
เดี๋ยวสิย่างหาสับให้ดอก เรานั่งสับไปนำครับ ซ่อมไปพร้อม
ทางด้ามผ้าก็ยาวยาว อยากด้ามผ้าบ่แอด ด้ามผ้าหาหน่อไม้เรา
ร่มดีขนาดเลยอยู่อันจอมภูนี่
ห่วย นี่วะ ใช่ เฮ็ดไม่ส้ม ไม่ส้ม
ก็มันได้ไลฟ์สดได้สิพามาไลฟ์จอมภูพี่แล้ว
ทางไรพี่บอก
เออ ไอ้จังเงียบเนาะ เอายายฝนมาเลี้ยงยุงอยู่พี่แหละ
เอามาเลี้ยงยุงให้เจ้าจุดยากันยุงให้ยายพี่น้องเอ้ย เสื้อแล้วเด้อ
<laughs>
พุ่น ยากันยุงกะจุดให้เฮา ให้ว่าให้เอาเฮามาเลี้ยงยุง
นะ ผู้หนึ่งไปหา ผู้หนึ่งค้อนครับ ค้อน ผู้หนึ่งค้อน ค้อนไปนำ
โอ้ ไปแป๊บเดียวนะ
ไปอีกครับ ได้มาอีกแล้วครับพี่น้อง ชึบ ชึบ นี่ได้แนวมากินทำ
ยังน่ะ
มันน้ำ
เสียงคนอื่นน่ะ คนมันน้ำบ่น่ะ
ได้มันน้ำมากินนำครับพี่น้อง ได้ปานกิน
คือหัวหน่อย
จำนี่ละ มันหัวจะลงเนาะ
บ่ มันตอนนั้นที่
ระวัง อ่ะ
โอ้
เอากัด มันน้ำเลยครับพี่น้อง มันน้ำ
หวานเนาะ หวานจ้ะ ก็เนาะ
พอดีละ มันน้ำบ่หลาย สามารถที่จะ เวลาไปป่าไปดงคันลืมน้ำ หน้านี้นะ สามารถกินแทนน้ำได้ครับพี่น้อง คันมีแนวก้นว่า ไม่เสียม
มีจักหัวอ้าย เอาปอกให้อีกนะ เบิดตัวนี้เลย
ไปพี่น้อง บัดนี้ซ่อมเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จัดแจงเรียบร้อยแล้วครับ วันได้แล้วเนาะ ยายฝน <laughs> ทำอยู่ ก็ได้หลายเติบแล้วครับพี่น้อง
โอ้ย นี่ก็หาซ่อมเรียบร้อยเมื่อก็
ก็จั่งใดเดี๋ยวลงไปเบิ่งข้างล่างอีกครับเทื่อหนึ่ง
ว่าสิได้ส่ำใด
ว่าสิได้หลายหน่อยหลายปานใด เดี๋ยวสรุปให้อีกเทื่อหนึ่งครับผม ไปพี่น้อง ชมวิวนำกันครับ วิวทิวทัศน์ครับ ไปครับพี่น้อง สรุปครับพี่น้อง เมื่อยกับเมื่อย หนักกับหนักพี่น้อง ซั่วสิได้ลงมา <laughs> กะละมังหนึ่งครับพี่น้อง ยายฝนเรากำลังปอกหน่อไม้แกงครับ ติดตามชมตอนกินแกงหน่อไม้ครับ คลิปต่อไป คลิปนี้จบไว้เพียงส่ำนี้ครับผม ขอบบุญขอบคุณที่ติดตามรับเชียร์รับชมครับผม สวัสดีครับ ยายฝน
สวัสดีจ้า